นี่ไงโอ้นู่นสันเขื่อนอยู่นู่น มีร้านแนะนำไหมวันนี้
มาใต้เราก็ต้องกิน
มาใต้ต้องกินอะไร สตอ
ติ่มซำ
อ๋อติ่มซำ
ติ่มซำโอ้โห แก้ว
ไป สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเรือแต่ผมไม่ชอบขึ้นลิฟต์ ตึกโป๊ะตึกโป๊ะ ไปพุทธไปสะพึดแอะ
เกลือคุณแรก
แฮ่กินเหล่าพุโลโอ้กินเหล่าพุลาบอ้าว
แล้วมีคนมาเยือน
<laughs> ไป กินข้าวกัน ซูเปอร์เทโนเร่มาจากสุรินทร์ อืม อ้วนเชียว คันนี้ที่ Motorbike Journey ขี่ ซูเปอร์เทเนเร่
พันสอง
พันสอง ไม่ใช้โซ่ใช้เฟืองท้ายขับ เป็นเฟืองนั่นอะ ไว้ลุยทะเลทรายอะไรเงี้ย คันนี้ อะไรตัวเองอะไร
แพนแพนอเมริกา
เท่นะแพนอเมริกา เท่จริงๆ หน้าหล่อเชียว
อืมคุณอะไรหาวยิ่งหล่อเลย
<laughs> หน้าหล่อเชียวนะหน้าขาวดิ โอเค นี่มินิไบค์ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าเช้านี้ที่
เช้า
สุราษฎร์ธานี อืม หืมกลิ่นทุเรียน อืม
คืออะไร
เกียร์ไม่เข้า ศาลหลักเมือง
ก็มาเส้นตรงก็ได้
ใช่
ใช่ไหม
อืม
มันลม
โอ้ยเย็น เย็นยังวันนี้ ลมทะเล
โอ้โห
โอ้บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก
อืม
เอ้ย พี่เบาหน่อยสิ <laughs> อุ้ยมาไม่เบรกเลย เอาถึงแล้ว นี่ใช่ไหม สุธารสซ้ายมือ นี่เลยเราจั๊วะ นะถึงแล้ว ที่นี่ใช่ไหมสุธารสซาลาเปา
ตาม
ติ่มซำ ก็นี่ไงเขาเขียนซาลาเปา ไป งวับ เช้านี้นี่ครับผมที่ร้านสุธารสนะฮะ ซาลาเปา ติ่มซำนะฮะเป็นไงวันนี้โอ้โหข้าวต้มอันนี้สูตรเหมือนแบบ สูตรเดียวกับเชียงรายเลย ที่มีนะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอืม
อืม
สูตรนี้หากินยากนะ เป็นไงบ้าง
นัวมากอะ
นัวมาก เช้านี้ครับดูหลังจากข้าวต้มก็จะมีนี่ครับพะโล้โบราณนะฮะแล้วก็กุนเชียง แล้วก็ข้าวหมูทอดนะฮะแล้วก็นี่ครับติ่มซำของเขาก็จะมีหมูไข่ผัก อ่าปูอัดนะ แล้วก็ติ่มซำ นี่ฮะ ที่ขึ้นชื่อเลยซาลาเปาชาโคไส้ไข่เค็ม
ใช่ไหมเขาเรียกชาโค
ใช่ซาลาเปาชาโคไส้ไข่เค็ม
ซาลาเปาสีดำ
แล้วก็จีบกุ้งนะสกอยชอบกินจีบกุ้งมาก อืม มีมีหลายมีหลายอันมีใบเตยกับมีชาไทยเหรอ ชาไทยอืม โอ้ยสั่งจัดเต็มอีกแล้วอ่ะเช้านี้ เมื่อเย็นก็เต็ม นี่กาแฟ
เต็ม ทุกมื้อ ก็ชิวๆร้านก็จะจัดแบบ
อืม อ่ะโล่งๆ New Normal สบายๆนะฮะอยู่ติดถนนซอยที่เลี้ยวมาจากศาลหลักเมืองพอดี
เขาน่าจะเพิ่งเปิด
อืมใช่เหมือนจะเพิ่งเปิดเลยเนาะ ไป ไปจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มทริปเที่ยวกิน
ชาเฉย
ชาเฉย
ชาเฉยเหมือนชาเฉย
ชาเฉยชาเฉย
แหม
สัมผัสนุ่มมากอ่ะดูดิ นุ่มมาก
อย่าไปบีบเยอะ
มาเรามาดู
อ่า
เมื่อกี้แอบชิมไปละลูกหนึ่ง
ติดใจ
ติดใจสั่งมาอีกสองเดี๋ยวดูนะ
ดูสิ texture มันเป็นยังไง
อืมแป้งนุ่มดูดิ โอ้ยดูสิ
อืม
อืม อืม พอยิ่งกินร้อนๆมันก็ยิ่งแบบ อีกอารมณ์หนึ่งเลย
เป็นไง สั่งกลับบ้านไหม
น่าสั่งกลับบ้านพอถึงบ้านแข็งหมดอ่ะเออ
เราก็ไปเวฟไง
เวฟมันจะแข็งหรอ มาสกอยลองบ้าง ชาโคโอ้ย อือหือ
อืม
ลองลองลอง หน้าตาเหมือนแบบ
ฮะ กลัว
ลองลอง อ่ะรสชาติคนไม่ค่อยกินไข่เค็มเอา อ่ะพอกินได้
พอกินได้แต่ว่า มัน มันมีกลิ่นไข่เค็มอะ
เอามาเอากินแต่แป้งไปแป้งชาโค
ขนลุก อันนี้ชาเฉยแต่เขาไม่เฉยชานะจ๊ะ
เฮ้ย กินไปเลยคนไม่กินไข่เค็มอ่ะ
เอาหมดละ
หมดแล้วมา
เห็นไหมถึงชาจะหมด
แต่อดกินชาอะไร
แต่เขาไม่หมดที่จะเฉย ถึงชาจะหมดแต่เขาก็ไม่เคยหมดใจนะจ๊ะ
กินเสร็จ เป้าหมายต่อไปเราจะไปชมวิวที่เขื่อนราชประภากัน
ขี่รถเล่นขี่รถเล่น
ขี่รถเล่นหน่อย
ไป
ขี่รถเล่น <laughs> ก่อนที่เราจะกลับ ปราจีนกันนะฮะ หืมอ่ะ กินกันดีกว่า หมวก เอฟ สิบหก หมวกนักบิน มาไว้ตรงนี้เลยดิ
เคืองตามาก
อ๋ออย่างนี้เออ
โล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 
ไป น้องลิงพร้อม ไปเดินทางกันครับ
ขับต่อไปบนถนนหน้าเมือง
วู้ฮู้
เมตร
<laughs> ไปแล้ว นี่สุราษฎร์ธานี ว้าว คุณพินตรงไปครับนครศรีธรรมราชชิดซ้าย นี่สถานีสุราษฎร์เย็นนี้เราเจอกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปชมวิว ที่จุด viewpoint ของเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับเขื่อนรัชประภากัน ก่อนที่ตอนเย็นเราจะ กลับปราจีนบุรีกันครับผมคือเย็นนี้เราก็ จะขึ้นรถไฟกันกลับนะครับ ไป โอ้ฝนเพิ่งตกไป ฝนเพิ่งตกไปครับโอ้ยเย็นเจี๊ยบอย่างเงี้ยว่าแล้วทำไมเย็นๆมีละอองฝน อืม ฮัลโหล โอ้โห โอ้โหอย่างสูงอ่ะ <laughs>
ไหวไหม นั่นนั่น
มันจะสองคน
สองคนไม่ไหว
<laughs> ประจีนครับ <laughs> ช่วยใส่ ช่วยใส่หน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อน นี่นี่ทางนี้ทางนี้
จ้ะ ไหวนะจ๊ะ
ก็สองคนไม่ไหวไง มันหัก
ถามอยู่ว่าไหวไหมไหวไหม
มันหัก มันหักพอดีเลย <laughs> ก็พยายามใจนี่ไง พยายามจะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้กระดีดคลัตช์อยู่ มันได้แค่นั้นแหละ ขึ้นมา <laughs> ก็มันไม่ไหวอ่ะ
โอ้ แกข้างหลังสวยมาก
ฮะ สูง
เดี๋ยวนะ feel ไหนวะเนี่ย
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ข้างหลังสวยมาก
อืมมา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 
โอ้ เดี๋ยว ไม่ได้วิ่งนานเลยนะเนี่ย
รถเขาให้ขี่คนเดียว
ได้ หายใจไม่ทัน
ดีๆจับดีๆ เดี๋ยวกำลังจะปี๊ดแล้วนะ
ไม่ไหวหรอก
ได้อยู่ โอ้ย
โอ้ ไม่ไหว
ได้อยู่
เสียงรถ
ใช่
เสียงรถ
ก็ขึ้นทั้งสองคนน่ะก็ร้อยกว่าโลแล้ว
น่าสงสาร
<laughs> นี่ชมทิวทัศน์
ไหน
นี่ไง จะถึงแล้วเนี่ย ยังยัง นี่ไง
ตรงนี้เหรอ
เออ
ไหนดูดิ
โอ้โหสวยอยู่ สันเขื่อนไปไม่ได้ก็ชมวิวแล้วกัน ไหนดูซิ ฮู้ นี่ไงโอ้นู่นสันเขื่อนอยู่นู่น อืม สวยจังข้างบนก็สวย ไป เราจะไปสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ ที่อำเภอพุนพินกัน ไป ตอนนี้ก็ลงสบายๆ
เรา เอาชุด
เอาขึ้นเลย ใช่ ไป สบายๆขาลง
สบายสบาย สีแดง แต่เรื่องมันจะเป็นของสูง
อืม ลงจุดที่หนึ่ง โหแปดเปอร์เซ็นต์ทางชัน ที่ลาวอะไรสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โห อ่าเชนเกียร์จั่ว อืม engine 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 brake ด้วย
ขึ้นนะ ขึ้นไม่รถเยอะ
ใช่ใช้ engine โหเหมือนเหมือนตรงเขากระโจมเราก็เกือบไม่ไหวอ่ะ
อืม
อืมแต่นี่ชันมากตรงนั้นอ่ะชันแล้วยาว
มันชันเกินไหวใช่ไหม
ไหว ขาลงอ่ะ วู้ฮู้
เรื่องของไม่ใช่แบบ หรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่มารับของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อ่ะ เขาบอกใช้เกียร์ต่ำมันก็ต้องตาม
หรือ
โหชันจริง ชันมาก ขึ้นสองคนไม่ไหวแน่ รถมันน้อยด้วยแล้วล้อก็เล็ก
คือ
โหดูดิ <laughs> เหมือน <laughs>
อันนี้เขาเป็นโรงแรม
ใช่โรงแรมกาลิโก กาลิโก อ่าผ่านแล้วเรียบร้อย ข้างหน้าอีกหนึ่ง หน่อยเดียวข้างหน้า
น่าสุดแล้วขึ้นมาได้ใช่ไหม
ได้ข้างหน้ามันส่งไกลไง แต่ไม่ค่อยชันเท่าตรงนี้ตรงนี้ชันกว่า โอ้ตรงนี้ไม่ค่อยชันเท่าไหร่แต่มันมีลูกส่งด้วยไง อยู่ตรงนู้น สวนยาง โอ้บ้านสวนน้ำ มาไป อ่า นะครับเดี๋ยวเอารถไปลงทะเบียนสัมภาระขึ้นรถไฟกันครับผมวันนี้เราจะกลับรถไฟครับ
มาแล้วครับ มาเลย อืมเดี๋ยวเรามาขึ้นขึ้น <laughs> ขึ้นรถไฟกันนะจ๊ะ
ไปขึ้นรถไฟกัน